สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ มาดู เสี่ยโต้งครับคีบอ้อยใส่คุณปู่ครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเต็มลำแล้วครับ รถคีบอ้อยฟอร์ดครับคีบหน้าครับ น่าจะได้วันละเที่ยวแล้วครับนี่ ครับสบายสบายครับเสี่ยโต้ง เอาเจ้าซูโม่ไป ใส่อ้อย อัดมาแล้วครับเที่ยวหนึ่ง ครับทั้งรถ10 ล้อแล้วก็ รถคีบด้วยครับ มีใครมาขับครับรถคีบ <laughs> ก็เลยต้องมาขับเองครับ ถ้ามีคนขับรถคีบเนี่ย เจ้าซูโม่นี้ได้2เที่ยวเลยนะวันนี้ เพราะว่าเอาเจ้าซูโม่ไปวิ่งกับ ทีมงานเสียทีครับ หรือว่า ทีมงานป่าทุ่ม วิ่งกับรถตัด แล้วก็ให้นะครับคุณปู มาใส่ อ้อยรถคีบครับ ปีนี้น่าจะพี่เจียลขึ้นคนเดียวนะครับนี่ ทีแรกเห็นว่า2คนนี่ ยังไม่เห็นเลยอีกคนหนึ่ง ไม่รู้จะมาหรือเปล่า ครับวันนี้ก็ อยู่บ้านหนองตะโกครับนี่ติดวัดเลย คีบอ้อยของเจ๊ตู่ ก็น่าจะเก็บสวนนะครับน่าจะเป็น เหลือแค่เที่ยวเดียวเที่ยวนี้ครับ ก็น่าจะหมด ปีนี้ก็ ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าเน้นอ้อยสดนะครับ อ้อยไฟไหม้นี้น่าจะไม่มีแล้วนะครับถ้ามีก็น่าจะ ไม่ค่อยเยอะครับน่าจะเหลือน้อยแล้ว อ้อยไฟไหม้ อ้อยสดก็คนงานตัดก็น่าจะกองละ12 บาทมั้งครับนี่ ประมาณนี่แหละ คนขึ้นก็น่าจะประมาณ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะประมาณ30หรือเปล่า เมื่อวานก็หยุดไปวันหนึ่งนะครับหยุดเลือกตั้งอบจ.เรื่อยๆครับสบายๆ เสียโต้ง เพราะว่ายังไงก็ได้เที่ยวหนึ่งแล้วเจ้าซูโม่ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ